สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและจันพิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมถุน
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนบ้าง ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
มาเลยค่ะน้องเมย์
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม น้องเมย์สำหรับเดือนนี้เนี่ยนะ ให้เลยว่าตัวเมย์เองจะต้อง no สน
อืม
no care เออ no worry ด้วย แหมวันนี้ภาษาอังกฤษมาเต็มเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องโฟกัสมาที่ตัวเองโฟกัสมาที่ความสบายใจให้มากที่สุด
อ่า
เพราะใบแรกเป็น The Fool ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมลันลา
ไม่ต้องคิดเยอะ
เออ เขาบอกแล้วว่าคือเดือนนี้เบาๆ เดือนนี้เบาๆจริงๆ
อือฮึ
ไม่ใช่เบาถึงกระเป๋านะ ไม่ใช่ค่ะ
อืม
มาอีกใบเลยค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
โอกาสพิเศษ สิ่งใหม่ๆ สิ่งใหญ่ๆ สิ่งดีๆ อ่ามีฟ้าประทานให้ด้วย
อือฮึ
คือตัวเมย์เองเนี่ยนะ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนอริ แล้วอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนถึงปลายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เหมือนตัวเราเองอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจ อริก็คือความแบบ
อืม
เหมือนเราจะต้องรู้ว่า เอ้ย มันไม่มีใครหรอกนะ ที่จะทำอะไรที่ถูกใจคนทั้งโลก เราเองอาจจะถูกใจเรา แล้วไม่ถูกใจคนอื่น มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ทุกอย่าง หรือคนอื่นทำอะไรที่ไม่ถูกใจเรา มันเป็นไปได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์ จะต้องไปสน จะต้องไปอะไรทั้งนั้น อะไรที่เราคิดแล้ว ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจ ก็ทำมันออกมาเถอะ
บางทีความสุขของเรากับความสุขของคนอื่น มันไม่เหมือนกัน
ใช
มัน่ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ตัวเรามีความสุข
อืม
เราต้องให้ความสำคัญกับตัวเรา ความสุขของเรา
ถูก มันก็เหมือนเนี่ย นิ้วอ่ะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนเรามีความพอใจไม่เท่ากัน
อืม อือฮึ
อย่าเอาอะไรมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจเนาะ งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยในเดือนนี้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม มาเลยค่ะ คุณเป็น The Chariot ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหม คือมันมีแบบความ action เออมันมีความ
อ่าฮะ
action มี active มีอะไรต่างๆ เหมือนต้องขับเคลื่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็มากับแปดดาบ
โอเคค่ะ
แต่เนี่ยมันมีความแบบหยุดชะลอด้วยอะไร บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกมันปิดตาไง ก็คือ
อ่าฮะ
เราอาจจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องคน หรืออาจจะเป็นเรื่องระหว่างทาง อาจจะเป็นจุกจิกนู่นนี่นั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ถึงบอกไงว่าเดือนนี้เราไม่ต้องโฟกัสอะไร ไม่ต้องคิดอะไร
ค่ะ
ให้อยู่ตรงกลาง ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน อะไรที่มันยังทำไม่ได้ มันอาจจะต้องรอนิดนึงก็ต้องรอต่อไป
อ่า
คือเราไม่ควรไปคิดว่า อ๋อ งานมันช้าเพราะคนเนี้ย งานมันช้าเพราะแผนกนี้ หรือบางทีลูกค้าที่ตัดสินใจช้าเพราะอะไร คือวันนี้เราอย่าว่นเวอร์ อย่าเพิ่งไปคิด
อืม
อย่าเพิ่งไปวิ่งตามอะไรที่มันไม่ใช่
อ่า
อ่า วันนี้เราต้องอยู่นิ่งๆก่อน action ได้ Chariot บอก action ได้นะ แต่เธอต้องรู้ก่อนว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เราไม่สามารถจะ control ได้ เรามีแค่สองมือเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในเวลานี้เราทำเท่าที่เราทำได้
คือเข้าใจในภาพรวมก่อน ภาพรวมมันออกมาแบบเนี้ย โอเค เข้าใจแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แต่ไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บมากว่า
อืม อ่า
เนี่ยถ้าเกิดถ้าเธอไม่ทำแบบนี้มันไม่เป็นแบบนี้หรอกหรืออะไรอย่างนั้นคือ
เออเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไง
มันจะเป็นเรื่องอื่นไปซะ
ถ
แทนที่เราจะคิดไปต่อยอดไป
ูก
Chariot ไปลุยต่อข้างหน้ากลับมัวแต่เดินถอยหลังอยู่
ใช่แล้วบางทีบางสิ่งบางอย่าง The Fool ก็บอกว่าเมย์ไม่ต้องไปเข้าใจใครหลายๆคนก็ได้ให้เข้าใจตัวเองก็พออ่าเข้าใจตัวเราในเวลานี้แล้วมาที่ตรงกลางสบายใจแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละเนาะอันนี้ก็ใช้ในเรื่องงานได้เหมือนกันงั้นเรามาดูการเงินของเมย์เลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันเหมือนเมย์เนี่ยเป็นอะไรที่เข้มแข็งมากขึ้นเห็นไหมเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราแกร่งมากขึ้นพอเราแกร่งมากขึ้นปุ๊บทุกอย่างอ่ะบทบาทเริ่มมาเลยพอมาถึงเรื่องการเงินก็เช่นกันค่ะราชาถ้วยเนี่ย
อืม โอเคค่ะ
เข้มแข็งขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนน่ะพอเวลาเรามีเรื่องอะไรมากระทบปุ๊บการเงินเราก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่ามาแล้วพับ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 เลย
ไปเป็นแผง
เออสั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็นี่เลยค่ะมากับเจ็ดไม้เท้า
โอเคค่ะ
เนี่ยพอเวลามีรายจ่ายเข้ามาเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ยเมย์ก็จะรู้สึกถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเมย์รู้สึกว่าโอ๊ยมันพีคอ่ะมันนู่นนี่นั่นอ่ะคือเริ่มแล้วเออแต่วันเนี้ยฉันน่ะยกไม้เท้าขึ้นสู้เลยเห็นไหมฉันยกไม้เท้าขึ้นสู้เลยแสดงว่าวันเนี้ยเมย์เปลี่ยนไปจริงๆคือรู้สึกแล้วว่าฉันจะต้องจ่ายก็จริงแต่ฉันก็จะต้องรู้ว่าอะไรต้องจ่ายก่อนอะไรจ่ายหลังหรืออะไรสมควรจ่ายอันนี้รอได้นี่ไม่จำเป็นจะต้องเดี๋ยวนี้นี่คือทุกอย่างวันนี้เมย์เริ่มมีสเต็ปมากขึ้น
มันเซ็ง อืม เริ่มเข้าใจในเรื่องการจัดลำดับและจัดระเบียบมากขึ้น
อื ม ไม่เป็นห่วงแล้วแหละเพราะใบแรกออกมาสบายใจแล้วไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในเดือนนี้คุณน่ะตัดสินใจแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่อยากจะพูดเยอะเลย
ค่ะ
เนาะงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม ความรักก็เช่นกันค่ะคุณเป็น The Empress ค่ะ
โอ้โอ
คือขึ้นแท่นแล้วไงคือมันเหมือนวันนี้เรารู้สึกว่าเราแบบมีทรงและทรงกำลังได้กำลังดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตรงนี้แล้วเนี่ยนะอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะไม่หวั่นไหวเอออีกใบหนึ่งมาเป็นนี่เลยค่ะเก้าดาบ
ค่ะ
คือบางอย่างมันมีเรื่องที่ต้องคิดนะแต่เชื่อไหมพอมาประกบกับ
อืม
The Empress เนี่ยเมย์รู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราคิดไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอก
ค่ะ
เออเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเราเอาเวลาไปอยู่กับตรงอื่นหรือพยายามคิดเรื่องอื่นดีกว่าเพราะ The Empress มาประกบเนี่ยนะบ่งบอกเลยว่ามันมีเรื่องให้ต้องคิดนะเรื่องความรักอ่ะบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกกังวลในเรื่องคนที่เราคบอยู่หรือคู่เราในเวลานี้หรือคุณอาจจะมีความกังวลเรื่องอื่นๆหรือบางคนโสดก็กังวลนะบางคนมีคู่ก็กังวลนะแต่เมย์เป็น
อ่า อืม
The Empress ปุ๊บเมย์รู้สึกเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวล
คือ เรื่องก้าวดาบเรื่องนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์โดยตรง
อ๋อ
แล้วพอมาประกบกับ The Empress ทำให้คุณต้องรู้เลยว่าความมั่นคงทางจิตใจทางอารมณ์ของคุณเนี่ยมันมั่นคงขึ้น
ไม่ต้องคิดอะไรเลยวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยจบแล้วฉันจะมีหรือไม่มีคู่ในเวลานี้ฉันไม่คิดอะไรเลยฉันรู้สึกแล้วว่าฉันอยู่กับตัวเองเนี่ย
อืม
The Fool ไปเล่นกับหมาไปเล่นกับนกไป
ค่ะ
มีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้สบายใจแล้วจะโสดจะอยู่สถานะไหนไม่เรียกร้องเนาะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเมย์เป็นคนใหม่เลยนะเนี่ยปีนี้นะเออใบแรกออกมาเป็นเจ็ดดาบค่ะ
อืม โอเคค่ะ
แต่มันก็มีความกังวลในเรื่องของการแบบมันเหมือนชีวิตเราเราคิดว่าเอ้ยปีหน้าเพราะเมย์เป็นคนที่คิดไกลดาวพุธเนี่ยเวลาเดินทีนะเดินเร็วแต่เวลาหยุดปุ๊บอะเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องคิดไตร่ตรองอะไรบางอย่างให้ถี่ถ้วนก่อนเนาะอีกใบหนึ่งคุณมากับห้าเหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
คือคุณเองรู้สึกเลยว่าเอ้ยฉันต้องวางแผนแล้วตอนเนี้ยฉันต้องมีการทำอะไรที่รู้สึกว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วนะเนี่ยฉันต้องวางแผนแล้วฉันจะไปต่อหรือฉันจะอะไรยังไงดีเหมือนคุณน่ะเริ่มคิดไปในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องภาระของตัวเองเรื่องการเงินเรื่องสิ่งต่างๆที่มันต้องขับเคลื่อนและคุณไม่ได้โฟกัสไปเรื่องความรู้สึกคนเหมือนเมื่อก่อนที่เมย์เป็นแล้วเพราะเมื่อก่อนเมย์จะรู้สึกเลยนะคุณจะใส่ใจ
อืม อืม อืม
detail ความรู้สึกคนรอบข้างหมดเลยจนคุณลืมตัวคุณเองแต่วันเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้ใจร้ายแต่คุณรู้สึกว่าบนความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเราจะใส่ใจคนอื่นทุกคนไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะเราเข้าไม่ถึงก็มีอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้เลยว่าวันนี้ฉันมาใส่ใจ detail ชีวิตฉันดีกว่า
คือภาพ energy ขององค์รวมของพลังงานของไพ่ที่บอกคุณในคลิปนี้ก็คือว่า คุณมีความมั่นคงทางจิตใจและทางอารมณ์มากขึ้น
เป็นคนมั่นใจขึ้นน่ะ
เมื่อก่อนคุณอาจจะเหมือนกับว่าคนอื่นจะคิดยังไง
อืม
เขาจะคิดกับฉันยังไง ถ้าเกิดทำแบบนี้เขาจะมองเราแบบไหน เราจะโอเคไหม
อืม
เขาจะชอบเราไหม เขาจะ
พูดอย่างนี้แล้วเขาจะว่ายังไงอ่า
โอเคกับเราไหมอ่า เขาจะไม่ชอบเราหรือเปล่า แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วความสุขมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
ความสุขมันอยู่ที่ตัวเรา แล้วไพ่ก็บอกไว้แล้วว่า นี่ไง Ace of Cups Cup แปลว่าความสบายใจด้วยค่ะ จะมีโอกาสหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจเนี่ย มันค่อยๆทยอยเข้ามา มันมี sign มาบอกแล้วว่า โอเค มันเป็นแบบนี้นะ ให้สวยๆหรูๆอยู่สบายไป สิ่งที่คุณเคยกังวล สิ่งที่คุณเคยเครียด ตอนนี้มันมั่นคงขึ้น เราดีใจที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะนะคะขอบคุณ
อืม อืมเพราะเราก็เคี่ยวเข็นกันมานะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาถึงช่วงนี้เลยห้ามพลาดอ่า
อ่า พลาดไม่ได้
ลิต้า Exclusive ค่ะอ
อ่า ริต้า Exclusive
ื ม
ที่คุณได้ดูคลิปมา <laughs> ช่วงสอง สองคลิปที่ผ่านมาของเดือนตุลาคุณจะเห็นว่าที่ริต้าเคยบอกไว้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเริ่มออกมาถูกแฉ
อ่า อืม
จะมีการเลิก จะมีการจบ จะมีการจาก จะมีการเริ่มต้น มีอะไรหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลานี้เยอะแยะมากมาย
โอ้เร็วเหมือนกันนะมันมีอะไรเข้ามาแบบ
แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เออ
เป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกระทบ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นตัวจุดชนวน แล้วก็มีผลกระทบกับคนโดยรวม แต่ว่าจะเป็นการผลกระทบให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมีการล่มสลายเพื่อมีการเริ่มใหม่
อื
มีคนเรียนรู้มากขึ้น
ม
คนรู้แล้วอะต่อไปนี้ถ้าเรื่องขายตรงหรือว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เขาจะเรียนรู้แบบไหนจะรอบคอบแบบไหน
อืม อืม
การซื้อของซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในช่องโซเชียลต่างๆอ่ะแล้วเรามาต่อตรงนี้นิดนึงค่ะณวันนี้
อืม อืม
ในวันที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นี้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเราจะปล่อยคลิปเร็วหน่อย
อ้อ
ในตุลาคมเลยเพื่อที่คุณจะได้เอาสิ่งที่ริต้าจะบอกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเอ่อมันจะเป็นช่วง turning point ที่จะไม่กลับมาอีกแล้วในอีกยี่สิบปีข้างหน้าปีสองพัน
อืม
สองศูนย์ศูนย์แปดหรือว่าเมื่อสิบหกปีที่แล้วคือ สองพันเท่าไหร่นะ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ป่ะ
ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ของคุณเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรื่องเรื่องนี้เนี่ยค่ะจะมีการเขาเรียกเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นการเดินหน้าของเป็นการเดินของดาวพลูโตดาวพลูโต
อืม
วันนี้ Station Direct Station Direct แปลว่าหลังจากที่เขาเดินถอยหลังไปแล้วเรื่องเรื่องนี้กลับมาเพื่อที่จะไปเดินหน้าเพื่อที่จะเคลียร์ให้มันจบแล้วมันจบเมื่อไหร่จะจบวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แปลืว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันแฉเรื่องใหญ่ๆต่างๆนานาจะมีการออกมาเต็มไปหมดเลยช่วงนี้แล้วก็จะมีการทำงานไปเรื่อยๆกับเรื่องนี้แล้วก็จะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างณช่วงระยะเวลานี้อาริต้าระบุวันให้เลยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะจัดการกับเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเมื่อสิบหกปีที่แล้วมันจะเป็นเรื่องเดิมเรื่องนั้นจะเป็นการต่อยอดเรื่องนั้นเนี่ยช่วงเวลากลางเดือนของเดือนตุลาคมสิบห้า
อ ม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตุลาคมจะเป็นช่วงที่คุณจะอธิษฐานดึงสิ่งเก่าๆหรือว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในเรื่องสิ่งเดิมๆสิ่งที่อยู่ในใจคุณจะดึงกลับขึ้นมาได้แล้วอธิษฐานเพื่อจะเคลียร์สิ่งนั้นได้
อืม
ไม่ว่าคุณอยากจะตัดเรื่องอะไรไม่ว่าคุณอยากจะเคลียร์เรื่องไหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาใจของคุณสามารถตัดได้อย่างสวยงามถ้าบางคนมีการคุยก็จะมีการคุยแบบว่าไม่ได้ใช้กำลังคุยกันแบบนุ่มนวลช่วงสิบห้า สิบหก
อืม
สิบเจ็ด สิบแปดเป็นช่วงที่ดีมากในการที่คุณอยากจะนั่งสมาธิในการที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆอยู่เอ่อเขาเรียกว่าพิจารณาอย่างมีสติลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่าช่วงสิบห้า
อืม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดมันจะมีวันพระจันทร์เต็มดวงวันที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดตุลาคมนี้มีพระจันทร์เต็มดวงในเรือนของราศี เมษอ่ะบางคนดูคลิปแล้วบอกว่าอ้าวฉันดูคลิปอยู่ดีๆทำไมมาเป็นเมษซะล่ะคำว่าที่เป็นเมษที่ริต้าบอกไม่ใช่หมายความว่าดูดวงให้ราศีเมษริต้าหมายความว่ามีพระจันทร์เต็มดวงที่เรือนลัคนาในราศีเมษเรือนราศีเมษแปลว่าอะไรเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไร
อืม อืม
ตอนวันที่สามตุลาคม มี solar eclipse ที่ริต้าบอกไปแล้วว่ามี solar eclipse ที่เรือนของลัคนาตุลที่แปลว่าความสัมพันธ์ที่แปลว่า balance คือหมายถึงว่าหาความลงตัวหาความสมดุลให้ได้แล้วเมื่อมี full moon ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามเราจะใช้ประโยชน์แปลว่าใช้ใจของเราเรือนเมษแปลว่าตัวเรา เมษคือดาวอังคารแปลว่าตัวเรา
อืม
แปลว่า action แปลว่ากลับมาที่ตัวเราแปลว่าใช้ตัวเราเป็นใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจไม่ขึ้นกับคนอื่นแต่ขึ้นกับตัวเองในการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจหรือว่าการเคลียร์ปัญหาครั้งนี้มีดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพลูโตที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราเขามารวมพลังกันณช่วงระยะเวลากลางเดือน
อืม อืม
มารวมพลังกันเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นตัวหนุนให้คุณว่าโอเคถ้าคุณจะมีการตัดสินใจหรือว่าไปต่อไปในครั้งนี้เนี่ยคุณไปต่อได้
อืม
ไปต่อในไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะแบบลงมืออะไรเลยนะแต่ไปต่อในทางความรู้สึกของคุณแล้วคุณรู้แล้วคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วคือว่ารู้แล้วว่าจะทำแบบไหนโดยใช้ความสุขของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจมันมีไทม์ไลน์ของเขาตามนี้เลยค่ะตั้งแต่ช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ริต้าบอกว่าภาพจะชัดมากขึ้นคุณตัดสินใจได้แล้วคุณโอเคแล้วคุณจะเดินหน้าไปกับสิ่งที่คุณตัดสินใจคุณเห็นภาพชัดแล้วแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเห็นภาพชัดณช่วงกลางเดือน
อืม อืม อืม
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้า
โอ้
นี่
Coming soon เลยนะ
อ่ามันคือหนังตัวอย่างของปีหน้าเป็นหนังตัวอย่างก็คือเป็นภาคต่อสมมุติว่าเป็นหนังเนี่ยหนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อเท่ากับว่าในภาคหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วจะต้องจบภาคหนึ่งก่อนถึงจะเริ่มภาคสองได้
เอ อ อา อา อา
แล้วตอนนี้หนังตัวอย่างของภาคสองมาแล้วหนังตัวอย่างของภาคสองคือสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่คุณเห็นชัดสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจในเรื่องไหนสิ่งที่คุณรู้สึกแล้วว่าฉันจะแน่วแน่กับสิ่งนี้ฉันรักสิ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้ฉันโอเคกับสิ่งนี้ฉันมั่นใจด้วยตัวฉันเองณเรื่องเรื่องนี้นั่นแหละคือเรื่องของปีหน้า
เออ ไม่งั้นตอนเนี้ยคือพลังงานตัวเองอะจะต้องนิ่งพอที่จะโฟกัสสิ่งที่เราจะเริ่มต้นเพื่อเป็นหนังตัวอย่างให้กับปีหน้าที่เป็นอนาคตของเรานั่นเอง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไรทำไมริต้าถึงสรุปมาในลักษณะนี้
เนาะ อา
เพราะว่าการที่มีฟูลมูนครั้งนี้ในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะเป็นฟูลมูนในเรือนราศีเมษเนี่ยที่ซึ่งตอนนี้ราศีเมษคือดาวประจำดาวเมษก็คือดาวอังคาร
อืม อา
ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือน ของดาวที่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกโดยตรง เพราะฉะนั้นการไฟท์เนี่ยมันจะเป็นการไฟท์การต่อสู้เพื่อตัวเราเอง
อืม มันเหมือนอะไรรู้ไหมวันนี้ถ้าเราคิดดี
อืม อ่าฮะ
คิดบวก พลังงานเราเต็ม มีเกราะกำบังให้ตัวเอง คือเรามีทุกอย่างอะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองที่สุดอะเราจะมีชัยมากกว่าคนอื่น
ใช่
อ๋อ
ริต้าไม่แปลกใจเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะลองสังเกตตัวเอง ลองกลับมาที่ตัวเอง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจริงๆความสุขของเราคือเราไม่ได้ต้องไปวุ่นวายกับคนเยอะๆ ความสุขของเราคือ
อา
คือจริงๆอยู่กับตัวเรา อันไหนที่เป็นความสุขของเรา เราอยู่กับสิ่งนั้น มันก็คือความสุขจริงๆของเราแล้ว คนเริ่มกลับหันมามองตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ซึ่งคนใกล้ๆตัวริต้า แม้แต่ตัวริต้าเองก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ช่วงกลางเดือน
อืม
นะคะ ลองดูซิ ลองนิ่งดูซิ ว่ามันมีอะไรสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่า โอเค มันชัดเจนละ มันจะเป็นเรื่องนี้แล้ว สิ่งที่เป็นตัวนำคือจิตใต้สำนึกของคุณเอง แล้วเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นปีหน้าแล้วเกิดกี่เดือน เกิด สิบแปด เดือนค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราต้องเข้มแข็งในตัวเราแล้วก็มั่นใจในตัวเองให้มาก
ค่ะ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะเข้าไปถึงเรื่องของเข็มทิศดวงชะตาว่า
เออ
ในชีวิตคนเราเรื่องราวของคนเราในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสเปะสปะ
ใช่
ถ้าเรามีเครื่องมือ ถ้าสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและในเรื่องโหราศาสตร์สำหรับริต้า
อา นี่เลยค่ะ
ริต้าจะบอกว่าทุกสิ่งที่เรารู้มันคือเครื่องมือ มันคือตัวช่วยในการที่จะเดินไปข้างหน้า บางทีเราแบบเดินแบบสเปะสปะมันเสียเวลา
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ริต้าอยากแนะนำค่ะ ทำต่อเนื่องมาแล้ว หก ปีคือเข็มทิศดวงชะตา
โอ้
เข็มทิศดวงชะตาจะบอกว่าในแต่ละเดือนของปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีดาวดวงไหน ทำมุมอะไรยังไง แล้วมีผลอะไรกับคุณบ้าง ก็คือบอกแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช
โดยจะเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย
่ อืม ใช่ค่ะ
อาจารย์พิมพ์จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยในด้านนี้ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมา แล้วก็จะมีทำเป็นหนังสือแบบนี้ให้
<chuckles>
หรือว่าถ้าใครไม่ต้องการหนังสือก็ส่งเป็นไฟล์ก็ได้
โอ้ แล้วก็มีดูดวงด้วยดูดวงฟรีด้วย
อ่า แล้วก็หลัง แล้วก็ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์หนึ่งครั้ง
ค่ะ
อ่า นี่คือส่วนของอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ส่วนของริต้า ริต้าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ เกี่ยวกับเรื่องวันเวลา ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ย มันจะมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างล่ะ ที่เราควรจะมองข้ามไปก่อน อย่าเพิ่ง
อา
ไม่ต้องรีบ อ่ะ หยุดก่อน
เออ
stop ก่อนนะ หรือว่าช่วงไหนที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืม
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องคู่ เกี่ยวกับเรื่องลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการเจรจา เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของเขาค่ะ
ค่ะ
ปฏิทินจากริต้าจะมีสองอย่าง จะมีปฏิทิน Moonwalk ซึ่งบอกว่าเวลาไหนกี่โมงกี่นาทีเวลาไหนบ้าง บอกเป็นระบุเป็นนาทีเลยว่าช่วงนี้ข้ามก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นมงคล
เออเดี๋ยวมันเสียเวลาอืม
อ่าเพราะว่าใจเรามันยังไม่นิ่ง
เออเดี๋ยวมันผิดพลาด
มูลมูล มูลก็คือพระจันทร์จะเกี่ยวกับการตัดสินใจจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในจิตใจโดยตรงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปฏิทิน
ค่ะ
Lucky Calendar ก็คือช่วงไหนจะเป็นช่วงเวลามงคลของคุณบ้างในแบบ specific ของตามลัคนาของคุณเลยคุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาริต้าจะคำนวณให้แบบในแบบสากลว่าคุณจะเป็นลัคนาไหน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกี่หมื่นคะ
โอ้โหเหมือนแพงเลยค่ะคุณหกปีแล้วเนี่ยยังยืนราคาเดิมอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะตกแค่เดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
เราทำแบบนี้แค่ปีละครั้ง
ใช่เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ย
อือฮึ
ได้มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันการมาดูดวงโดยรวมเนี่ยคุณอาจจะรู้ไทม์ไลน์ในแต่ละเดือนได้แต่ว่าดวงชะตาพื้นฐานของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่สิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำเนี่ยมันจะเหมาะสมกับคุณไหมคุณจะเสียเวลาหรือคุณจะเสียอะไรไหมหรือคุณจะได้กับได้ไหมตรงเนี้ยเรามาคุยกันมาปรึกษากันมาใช้ฤกษ์งามยามดีที่คุณลิต้าเนี่ยมาช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าวันดีเวลาดีเพื่อให้คุณล่นระยะเวลามากขึ้น
ค่ะ ใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งสองคนมาผน่วกรวมกันส่งให้คุณค่ะ
ใช ค่ะ
โดยในราคาที่เราเสนอไปเนี้ยมันถูกมาก
แล้วไม่เคยขึ้นเลยอ่า
เพื่อเป็น เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวคุณเองค่ะนะคะเป็นของขวัญที่ดีเพื่อที่จะไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ
ค่ะ ใช่แล้วก็พบกันในปีที่เจ็ดแน่นอนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ